รณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกันอัญชลีอันทิวรังอายาจถะสันติถะสัตตาปะปาละชักขะชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เอวังอริยสังข คุณา อนุสสริตัพพาติ ณ วาระโอกาสนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในสังฆานุกถาพรรณนาคุณแห่งพระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาค พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติตามหลักศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา จะได้ดำเนินชีวิต ด้วยสัมมาปฏิบัติ สมควรแก่ฐานะภาวะแห่งเรา เหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ตามเค้าแห่งพระธรรมเทศนา ซึ่งปรากฏในสังฆคุณกถา บทปาหุเนยโยว่า เป็นสังฆคุณข้อที่หกในสังฆคุณข้อที่เก้า ท่านแปลว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่ การต้อนรับ หมายความว่าพระอริยบุคคลเมื่อไปหาใคร ซึ่งจะไปด้วยเหตุใดก็ตาม หรือมีใครนิมนต์ท่านไปด้วยเหตุใดก็ตาม ท่านเป็นบุคคลสมควรที่เจ้าของบ้านจะพึงให้การต้อนรับ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคได้ อธิบายว่า สิ่งของสำหรับให้แก่อาคันตุกะ ซึ่งที่เขาตรัสเตรียมไว้ โดยเป็นเครื่องสักการะเพื่อประโยชน์แก่ญาติมิตร ผู้เป็นที่รักใคร่เป็นที่เจริญใจ ซึ่งมาแต่ทิศใหญ่และทิศน้อยทั้งหลาย เรียกว่าปาหุนะ สิ่งของแม้นั้นเว้น ญาติและมิตรผู้แขกเหล่านั้นเสีย ควรเพื่อจะถวายเฉพาะแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์เท่านั้น ควรเพื่อจะรับซึ่งสิ่งของนั้น เพราะว่าขึ้นชื่อว่าแขกที่จะเหมือนพระสงฆ์หามิได้ เป็นความจริงอย่างนั้นพระสงฆ์ นี้จะปรากฏขึ้น ได้ต่อเมื่อ พุทธันดรหนึ่งล่วงไปแล้ว และเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมทั้งหลาย อันสร้างความเป็นที่รักเป็นที่เจริญใจให้ชนิดที่ไม่เจือปน อีกด้วย ของต้อนรับแขกควรเพื่อจะถวายแก่พระสงฆ์นั้นและพระสงฆ์ เป็นผู้ควร เพื่อรับจะของต้อนรับแขกเหตุนั้น พระสงฆ์จึงชื่อว่าปาหุเนยโย ผู้ควรต้อนรับของรับแขกอนึ่งด้วย เหตุที่พระสงฆ์ของบุคคลจำพวกที่ถือบาลีว่า ปาหาวนิโย ย่อมควรซึ่งการกระทำก่อนฉะนั้น ทานวัตถุบุคคลพึงนำบูชาในพระสงฆ์นี้ก่อนกว่าเขาทั้งหมด เพราะฉะนั้น พระสงฆ์ย่อมควรซึ่งการบูชาโดยการโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าปาหาวนิโย แปลว่าผู้ควรซึ่งการบูชาโดยประการทั้งปวง นี้เป็นข้อความในพระคัมภีร์วิสุทธิมรรคที่พระพุทธโฆษาจารย์ได้อธิบายไว้ในสังฆคุณข้อนี้มีความหมายที่ชวนให้ศึกษา และมีข้อที่พระพุทธบริษัททั้งหลายควรที่จะได้นำไปปฏิบัติ เพื่อก่อให้เกิดความสวัสดีในการอยู่ร่วมกันในโลก ในสังคม ดังจะได้แยกแยะให้เห็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำพาไปปฏิบัติ ประพฤติดังนี้ หนึ่ง คำว่าเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ สอง คนที่ควรจะต้อนรับ สาม วิธีที่จะต้อนรับ สี่ ของที่จะนำมาต้อนรับ ห้า วิธีปฏิบัติของผู้ที่ได้รับการต้อนรับทั้งห้าลักษณะนี้ เป็นวิธีการประพฤติเป็นที่นิยม และเป็นมารยาททางสังคมที่ปฏิบัติกันทั่วไปไม่ว่าผู้นั้นจะอยู่ที่ไหน มีความสำคัญระดับใด การไปมาหาสู่กัน การต้อนรับขับสู้ จึงเป็นวัฒนธรรมประเพณีและธรรมเนียมอันดีงามที่แสดงออกต่อกัน ในระหว่างคนในสังคมประเทศชาติทั่วโลกที่ติดต่อกัน ฉะนั้นสังฆคุณข้อปาหุเนยโยนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสังคมทุกชนชั้นให้หันหน้าเข้าหากันด้วยความเป็นมิตร เป็นญาติธรรมซึ่งกันและกัน คำว่าญาตินั้นมีอยู่สองลักษณะคือ ญาติสาโลหิตา เป็นญาติกันโดยสายโลหิต เป็นพี่ร่วมท้อง เป็นน้องร่วมไส้ ได้คลานตามกันมาอีกอย่างหนึ่ง แม้จะไม่ได้มีสายสัมพันธ์กันทางสายโลหิต แต่มีความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน ด้วยจิตใจอันแน่นแฟ้น เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาท่านก็นับว่าเป็นญาติ เรียกว่าญาติธรรม วิสสาสาปรมญาตี เป็นญาติด้วยความคุ้นเคย เหตุที่จะก่อให้เกิดความเป็นญาติธรรมนั้น เกิดความคุ้นเคย ต้องยอมรับว่าเหตุสำคัญอันหนึ่ง ก็เกิดจากการได้พบและได้ครับได้รับการต้อนรับ สนทนาสนสนทนาพบปะกันมาก่อน ดังนั้นผู้หนึ่งผู้ใดที่จะได้รับ ผู้ควรแก่การต้อนรับลักษณะแห่งความเป็นปาหุเนยโยนั้น จะต้องมีลักษณะแห่งความเป็นมิตร ความเป็นผู้มีไมตรีต่อกัน และคำว่ามิตรนั้นหมายถึง คนควรคบควรต้อนรับ ท่านแยกเป็นมิตรแท้และมิตรเทียม ฉะนั้น ก่อนจะคบมิตร โบราณจึงสอนให้พิจารณาเสียก่อน ดังที่สอนคำว่า คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ซื้อเสื้อให้ดูลาย เป็นต้น การคบมิตรเป็นสิ่งสำคัญ มีผลต่อความเจริญก้าวหน้า และความเสื่อมของชีวิตอย่างมาก เพราะเหตุนี้ก่อนจะต้อนรับใครมาเป็นมิตร จึงควรทราบหลักธรรมเกี่ยวกับเรื่องมิตรเสียก่อน จะได้รู้จักว่าใครที่ควรคบใครที่ไม่ควรคบ และหลักปฏิบัติต่อกันและกันระหว่างมิตรสหายดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง มิตรเทียมได้แก่ ศัตรูผู้มาในร่างของมิตร เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามิตรปฏิรูป มิตรชนิดมีลักษณะคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวยอมเสียน้อย โดยหวังจะเอาให้มาก เวลาตัวมีภัย จึงจะมาช่วยกิจของเพื่อนสุดท้ายคบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ คอยขนเอาของเพื่อนไป คนอย่างนี้เรียกว่าคนปอกลอกอีกอย่าง คนดีแต่พูดชอบยกเอาของที่หมดแล้วมาปราศัยดี แต่อ้างของที่ไม่มีมาปราศัยสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อน ด้วยสิ่งที่หาผลประโยชน์ไม่ได้ ยามเพื่อนมีกิจควรรีบจะช่วยเหลือ ก็มักอ้างเหตุขัดข้อง ไม่มีความจริงใจกับใคร อีกพวกมีลักษณะ จะทำชั่วก็เอออ จะทำดีก็เอออ ต่อหน้าว่าสรรเสริญ ลับหลังตำหนิทา พวกนี้เรียกว่าโกนหัวก็จบ ส่วนอีกพวกหนึ่งนั้น ไปไหนไปกัน คอยเป็นเพื่อนดื่มเพื่อนเมา คอยเป็นเพื่อนเที่ยวกลางคืน คอยเป็นเพื่อนเที่ยวดูการละเล่น คอยเป็นเพื่อนเล่นการพนันเฮฮาไปมา หาแก่นสารของชีวิตไม่ค่อยได้ เป็นพวกคน เป็นพวกคนชอบชวนฉิบหาย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นมิตรฝ่ายเทียม ที่ไม่ควรคบ ควรหลีกลี่ หลีกเลี่ยงให้ห่าง คบไปมีแต่เสียประโยชน์ เป็นมิตรเทียมผู้ไม่ควรแก่การต้อนรับโดยแท้ สอง มิตรแท้ คือมิตรที่มีแต่ความจริงใจมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง เพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อน สอง เพื่อนเพื่อนประมาทช่วยรักษาทรัพย์สินของเพื่อน สาม เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ สี่ มีกิจจำเป็นเพื่อนเดือดร้อนไม่ทอนธุระคอยช่วยเหลือ เรียกมิตรชนิดว่า มิตรอุปการะ อีกหนึ่งพวกมีความจริงใจไม่ทอดทิ้งยามยาก ไม่ตีจากยามจน มีสี่ลักษณะเช่นเดียวกันคือ หนึ่ง คอยบอกความลับที่เพื่อนไม่รู้ สอง ช่วยรักษาความลับของเพื่อน สาม มีภัยอันตรายไม่ละทิ้ง สี่ แม้ชีวิตจะไม่สามารถสละให้ได้ เรียกว่ามิตรชนิดนี้ว่ามิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ อีกพวกหนึ่งมีความปรารถนายินดี คอยป้องกันมิให้เพื่อนเดินทางผิด มีลักษณะสี่เช่นเดียวกันคือ หนึ่ง จะทำชั่วเสียหายคอยห้ามปรามไว้ สอง แนะนำสนับสนุนให้ตั้งตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ได้ฟังได้รู้สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ได้ฟัง สี่ บอกทางสุขทางสวรรค์ให้ เรียกมิตรชนิดนี้ว่ามิตรแนะนำประโยชน์ อีกหนึ่งพวกที่มีคุณธรรมสูงยิ่ง มีจิตใจรักใคร่ผูกพันต่อมิตรมาก มีคุณลักษณะสี่ดังนี้คือ เพื่อนมีทุกข์คอยทุกข์ด้วยให้สบายใจ สอง เพื่อนมีสุขคอยแช่มชื้น ปิติยินดีอนุโมทนามีสุขด้วย สาม ใครตำหนิติเตียนช่วยแก้ไขยับยั้งให้ สี่ ใครสรรเสริญผู้เพื่อน ผู้เสริมสนับสนุนเรียกมิตรชนิดนี้ว่า มิตรมีน้ำใจ หรือมิตรมีใจรักใคร่ บรรดามิตรแท้ทั้งหมด กล่าวมานี้ เป็นผู้อยู่ในฐานะควรแก่การต้อนรับในทุกกาลสมัย ควรที่ท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้เลือกพบเลือกต้อนรับ ให้เข้ากับหลักสังฆคุณ ข้อว่าปาหุเนยโยนี้ นอกจากผู้ที่ควรรับการต้อนรับแล้ว จะได้กล่าวถึงบุคคลที่ควรจะต้อนรับด้วยเช่น พระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขแห่งประเทศที่แผ่บารมีให้พสกนิกรได้รับความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ทรงเป็นสมเด็จพ่อแห่งชาติ เป็นสถานุปถัมภ์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยบารมีธรรม สมณะพระสงฆ์ในฐานะสาวกแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไปทางไหนก็เพื่อประโยชน์แห่งสุขของสาธุชน เพื่อประโยชน์อันเกื้อกูลแก่มหาชน ได้ชี้แนะแนวทางแสงสว่างในการดำเนินชีวิต ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ อะไรนรก อะไรสวรรค์ ทางไหนควรเดิน ทางไหนไม่ควรเดินอย่างนี้เป็นต้น ตลอดถึงผู้มีศีลกัลยาณธรรม ผู้ใหญ่ทุกชั้น ล้วนเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับทั้งสิ้น สำหรับวิธีจะต้อนรับแขกนั้น ภาษาธรรมะเรียกปฏิสันถาร มีสองวิธีด้วยกันคือ อามิสปฏิสันถาร ปฏิสันถารด้วยการอามิสคือสิ่งของ สอง ปฏิสันถาร ธรรมปฏิสันถาร ปฏิสันถารโดยธรรม คำว่าปฏิสันถารได้แก่การต้อนรับด้วยการทักทายปราศรัยแก่แขกผู้ที่มาหาตน ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นหลักธรรมสำคัญสำหรับเจ้าถิ่นที่จะต้องแสดงออกซึ่งความเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจไมตรีจิตต่อผู้ที่มาเยือนตน ในส่วนแห่งพระธรรมวินัย ได้กำหนดไว้เป็นบทญัตติที่ทุกคนจะต้องประพฤติและปฏิบัติเรียกว่า อาคันตุกวัตร คือหน้าที่ของ เจ้าบ้านจะต้องปฏิบัติต่อแขกผู้มาเยือน ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นชาวบ้านก็ตาม และในขณะเดียวกันพระพุทธองค์ก็ยังยกย่องสรรเสริญการปฏิสันถาร เป็นปฏิทา ข้อที่ปฏิบัติทำให้ผู้ปฏิบัติทำให้ตัวให้ใกล้มรรคผลนิพพานเข้าไปดังนั้น เรื่องของปฏิสันถารทั้งสองประการ จึงเป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่ทรงใช้คำว่าปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติยิ่งชอบ ปฏิบัติทางธรรม นั่นก็คือการต้อนรับให้เหมาะสมแก่ฐานะ แก่ความจำเป็นของบุคคลที่มาเยือนของตน อามิสปฏิสันถารได้แก่ การต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วย ข้าวปลาอาหาร น้ำดื่ม หรือแม้กระทั่งที่พักอาศัย เป็นธรรมเนียมประการหนึ่งซึ่งประพฤติปฏิบัติกันในหมู่คนไทย และหมู่คนทั่วๆไป อย่างที่ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ ใครมาถึงเรือนถึงชาน ก็ต้องต้อนรับ หรืออีกสำนวนหนึ่งที่ท่านกล่าวว่า ช้างเหยียบนา พญาเหยียบเมือง ถึงจะสิ้นเปลืองก็นับว่าเป็นมงคล การต้อนรับด้วยเครื่องดื่มเครื่องใช้ข้าวปลาอาหารนั้น เป็นเครื่องการต้อนรับด้วยวัตถุสิ่งของเรียกว่าอามิส ธรรมปฏิสันถาร เป็นการปฏิสันถารโดยธรรม ได้แก่การกล่าวธรรมะ หรือสนทนาปราศรัยน้ำใจไมตรี พูดหวานขานเพราะ เป็นกันเองกับแขกผู้มาเยือนที่สำคัญ คือต้องพากันต้อนรับโดยสมควรแก่ฐานะของแขกผู้มาเยือน เพราะว่าแขกที่มีมามีฐานะไม่เหมือนกัน ถ้าแขกเป็นผู้น้อยไปต้อนรับกันเป็นใหญ่โตก็ทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกกระดากใจ แต่ถ้าแขกผู้ใหญ่ไปต้อนรับไม่เหมาะสมไม่สมควรแก่ฐานะท่าน ก็กลายเป็นเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี เป็นคนไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีในการต้อนรับแขก ท่านที่เป็นแขกอาจจะไม่พอใจไม่ชอบใจกลาย เป็นอัปมณฑลไปก็มี ส่วนผู้ที่ได้รับการต้อนรับ ก็ปฏิบัติตัวให้เจ้าของบ้านสบายใจไม่อึดอัดใจ นี่เป็นธรรมะที่ประยุกต์ใช้ได้ทุกสังคม อันก่อให้เกิดคุณแก่ปฏิบัติตลอดกาล ได้ชี้แจงมาในสังฆคุณข้อที่หก ว่าด้วยปาหุเนยโย ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
อ่ะผู้ชายเดินมาช่วยยกธรรมะหน่อยดิแล้วผู้ชายลุกเลยลุกเลยเนี่ยปรากฏแต่ว่าเดี๋ยวโยมสีกาเข้าแต่วัดผู้ชายหาก็จะใช้ไม่ได้อ้าวยกลุกเลยลุกเลยอ้าวช่วยกัน